สามสิ่งอัปมงคลที่ไม่ควรทำถ้าอยากมีเงินใช้และมีความสุขตลอดปี สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หากเริ่มต้นปี ไม่ควรแสดงออกซึ่งความหม่นหมองทุกข์ระทมเศร้าโศกเสียน้ำตา จิตจะดึงดูดความทุกข์ระทมเข้ามาเป็นสิ่งที่ ตั้งมั่นจึงพบกับความหม่นหมองทุกข์ระทมตลอดทั้งปีโดยเฉพาะคำว่าเหนื่อยสูญเสียหรือไม่มีเงินจะทำให้ปีนั้นคุณจะเหน็ดเหนื่อยกับหลายๆเรื่องหลายๆสิ่ง สูญเสียหลายๆอย่าง ควรสั่งจิตให้คิดแค่ ความสุขความสมหวังความร่ำรวยที่ต้องเกิดในปีนั้นด้วยหัวใจที่สดใส ซึ่งแม้ถึงไม่สดใสก็ต้องซ่อนความรู้สึกแย่ๆนั้นเอาไว้อย่าให้มันแสดงออกมาและพยายามผลักมันออกไปให้เร็วที่สุดเพราะยิ่งมันอยู่นานจิตของคุณก็ยิ่งถูกความทุกข์ระทมครอบงำมากยิ่งขึ้นและพยายามทำสิ่งต่างๆต่อไปนี้ หนึ่ง อย่าพูดจาไม่เป็นมงคล หากจะกล่าวถึงสุภาษิตของไทยก็คงหนีไม่พ้นพูดดีเป็นสีแก่ปากเพราะการที่พูดออกมาจากปากสามารถสร้างได้ทั้งการสร้างสรรค์และทำลายล้างไม่ว่าจะเป็นคำนาม รูปประโยคประธานกรรมกิริยาเช่นเจ็บตาย ล้มละลายพินาศผีแค้นอันคำพูดลบมีแต่จะนำความเสื่อมมาให้ที่สำคัญเป็นสิ่งขัดขวางความเจริญและความร่ำรวยของเราแต่เมื่อพูดดีในวันเริ่มต้นของปีใหม่ของจีนหรือไม่ว่าของไทยก็ตามก็จะมีสิ่งดีๆตามมาตลอดทั้งปีเช่นพูดคำว่า ร่ำรวยเฮงเฮงเงินทองมั่งคั่งมั่งมีจึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมชาวจีน จึงนิยมพูดซินเจียยู่อีซินนี่ห้วนใช้ในวันตรุษจีน สอง อย่าคิดเรื่องทุกข์แน่นอนมีจำนวนคนน้อยเหลือเกินที่จะมีปัญหาต่างๆในชีวิต ที่สำคัญคือการที่จะหยุดไม่คิดถึงปัญหาเหล่านี้เป็นไปได้ยากแต่ในช่วงเวลาขึ้นปีใหม่เช่นนี้ไม่ควรนึกถึงปัญหาหรืออุปสรรคค้างคาข้ามปีเพราะชาวจีนจะถือว่าคนคนนั้นจะต้องพบกับอุปสรรคทั้งเก่าและใหม่ ที่จะผ่านเข้ามาตลอดทั้งปี โดยเฉพาะการคิดว่าไม่มีเงิน ทั้งปีก็จะไม่มีเงิน หางานยาก หาเงินลำบาก ธุรกิจไม่ก้าวหน้า ติดติดขัดขัด ติดลบ จนต้องเจ๊ง และปิดกิจการไปในที่สุด แม้เคล็ดเช่นนี้ เกิดจากมายาคติที่บรรพบุรุษชาวจีน ต้องการให้ลูกๆหลานๆ หรือคนในบ้าน ซึ่งได้กระจายกันไปเพราะภาระหรือหน้าที่ ซึ่งห่างกันไปไกล ทั้งปีได้กลับมารวมกัน เพื่อพักผ่อน เพื่อพบความสนุกสนาน เพื่อพบกับความอบอุ่นของครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่จึงมักจะบอกลูกกับหลาน ให้ระงับเรื่องปัญหา ซึ่งเมื่อผ่านตรุษจีนไปแล้ว จึงค่อยกลับมาคิดใหม่ จึงควรคิดแต่สิ่งดีๆ ที่มีความหวัง ตั้งใจและใฝ่ฝันถึงอนาคตที่สดใส จึงอยากจะรวยๆกันตลอดทั้งปี ก็ควรคิดแต่เรื่องรวย คิดแต่เรื่องการได้โชคลาภตั้งแต่ต้นปี แล้วพลังของจิต จะตั้งมั่นที่ความรวย และความมั่งคั่งในปีนั้นอย่างแน่นอน สาม อย่าตัดโชคตัดลาภของตัวเอง หมายถึงการตัดผมหรือสระผมและใช้กรรไกร เพราะการตัดผมของชาวจีนเชื่อว่าเป็นการตัดชำระความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาในช่วงตรุษจีนหรือช่วงปีใหม่ ออกไปจากชีวิตในปีนั้น ผู้ที่สระผมตัดผมจึงไม่ประสบความสำเร็จ ไม่พบโชคลาภ ไม่สามารถสร้างความร่ำรวยให้เกิดขึ้นได้ ส่วนการใช้กรรไกรพร่ำเพรื่อในวันตรุษจีน หรือในช่วงของปีใหม่ไทย นั้นบรรพบุรุษของชาวจีน ฟันธงลงไปเลยว่า เป็นการตัดโชคตัดลาภที่จะได้รับหากตัดผมสระผมและใช้กรรไกรพร่ำเพรื่อ จึงเตรียมตัวเข้าสู่ชีวิตที่อับโชคในปีนั้นได้เลย และเรื่องราวที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สาธุ ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ